ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮา จะเป็นยังไงถ้าเรากับเพื่อนมีพลังแม่เหล็กกันคนละขั้ว คนหนึ่งเป็นแม่เหล็กขั้วบวกอีกคนเป็นขั้วลบ เราจะต้องผลัดกันผลักกันไปผลักกันมาหรือว่าดึงดูดเพื่อนจนเข้าเส้นชัย เฮ้ยเรื่องสามัคคีคือพังเนี่ยไว้ใจ husky กับลูกกระจอกได้เลย ไปดูกันดีกว่าทุกคน Let's go โฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยลูกกระจอก husky แล้วเพื่อนๆก็ทำอะไรกันวะข้างหลังเราเนี่ย
เขาซ้อมเป็นแม่เหล็กขั้วบวกขั้วลบไงพี่เหรอ
มาเล่นยังไงวะ husky
ลูกพี่เคยเล่นแม่เหล็กก็เปล่าถ้าแบบว่าขั้วตรงข้ามกันมันจะดึงดูดกันแต่ถ้าขั้วเดียวกันมันจะผลักกัน
โอ้เคย husky ว้าวนี่ไงฉันสามารถผลักแกได้ด้วยยืนเฉยๆดิ
ยืดเฉยๆ
นั่นแหละ husky ยืนดีๆนะนิ่งๆ
ลูกพี่ทำอะไร
ผลักไม่โดนขออีกทีไหใช่ปะ
ลูกพี่ทำอะไร
ไหวไหมเนี่ย แน่
เบลผลักลงเหวทำไม
เอาไม่ถูกเหรอ
เลือกพี่เจ้าจ้า
อะไรกันจะทำ
มาก็สามารถดึงพี่ร็อคได้เหมือนกัน
มาเอาจริงแล้ว husky แล้วไม่ติดเล่นแล้วคราวนี้โอเคป่ะ
ลูกพี่ผลักมาเข้าไปเร็วเข้าอายเพื่อนเนี่ยเขาไปกันไกลมากแล้ว
ไหวจ้ะ
นี่เลยแล้วเดี๋ยว husky จะใช้พลังแม่เหล็กในการดูดลูกกูพี่มา ดูดบวบแบบดูดชานมไข่มุก
สุดยอดไปเลย husky มาสนุกสนุก push and pull do it again เล็งให้ตรงและยิงให้มันลงเหวไปเลย
ไปไหนอะซ้ายหรือขวา
อ่ะดูดฉันเข้าไปก่อน husky ดึงดูดฉันก่อนเร็วเข้า
หอยจ้า
เออเธอดึงดูดฉันฉันดึงดูดเธออย่างนี้แหละถูกต้อง
นี่พี่ร็อคบอกว่าทางนี้มากกว่านี่ไงมีลูกกระสอน
แล้วขึ้นยังไงวะ husky แกขึ้นได้ไงวะ
มันมีเชือกพี่ร็อคอย่าตาถั่วสิเหรอ
โอ้โหเชือกเส้นเล็กกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวใครจะไปมองเห็นวะ
พี่ร็อคต้องกินผลไม้บำรุงสายตาบ้างนะคะพวกบลูเบอร์รี่อะพี่
ไอ้หมาโง่แกไม่แก่บ้างกันแล้วไปมาเร็วเข้ามาแต่พูดมาก
นี่ทำอะไรโอ้ว้าวผักมาเร็วเขา
ได้เลยของชอบของถนัดเลย
นินนะจิกหัวลูกของพี่มา ลูกพี่เราเข้าถ้ำกันเร็วเข้าเรากลายเป็นหมากับลูกกระจอกถ้ำแล้วเนี่ย
เฮ้ยใครเป็นลูกกระจอกพูดให้มันถูกๆดิ
พี่ร็อคไง
นี่แน่ใครเป็นลูกกระจอก
เฮ้ยก็พี่ร็อคก็เป็นลูกกระจอกถูกแล้วมันดีให้จ้า
ตึกโอ้โหเกือบมันเนี่ย husky เกือบไม่พ้น
เพื่อนข้างหน้าหมาเป็นหัวแมวด้วยนี่ไร
Your strong person had a cap.
ไม่ต้องอ่านก็ได้มั้งถ้าพี่ร็อคจะหลับหูหลับตาผากแบบเนี้ย
Do not jump.
เขาบอกว่าห้ามเหยียบหัวเพื่อนงั้นห้ามแปลว่าต้องเหยียบ
แล้วมันจะขึ้นยังไงไม่เหยียบหัวเพื่อนอ่ะ
นี่ไง
แล้วดึงดูดฉันขึ้นไปด้วยแล้วเข้า
ว้าวลูกพี่เขาบอกว่าน้ำลื่นด้วย
น้ำเลื่อนเกิด ไม่ทันแล้วฮัสกี้บอกช้าเกินไปอ่ะโดนล่วงลงมา
แล้วหมาก็ต้องลงไปรับพี่ล็อกเหรอ
ใช่ husky แกต้องลงมากับฉันด้วย
หนินกระชากลูกพี่ขึ้นไป
ฉันตกเหวตัวแย่
ลูกพี่ชิงชูกระบาลแล้วเขา
เพราะหมาตัวนี้เสีย60 Robux เลยเนี่ย
มาช่วยอุ้มพี่ล็อกมาช่วยผลักพี่ล็อกต่างหากว้าวลูกพี่ลากหมามันเริ่มใหม่ทำไม
ฉันเข้าใจว่าจ่ายตังค์แล้วจะ warp ไปหาแกแต่กลายเป็นว่าจ่ายตังค์แล้ว warp แกมาหาฉันเท่ากับว่าเสียตังค์เพื่อเริ่มต้นใหม่
ว้าลูกกูพี่ข่าวนี้ไม่ติ่งตองแล้วนะ
มามันมีตะไคร่น้ำมันเลือด husky เราอ้อมไปดีกว่า
มันนี่
นั่นแหละ husky
นี่เลยพี่ล็อกแล้วเราก็กระโดดไปไหนนี่ไงลูกศร
ลูกกระสอนเขาบอกไปตรงนี้เหรอ
เนี่ยลูกศรบอกให้หมานี่ไง
เขาบอกว่า don't forget your friend โอ้ดีเลย husky เขาบอกว่าอย่าลืมเพื่อนนะฉันไม่ได้มากับเพื่อนฉันมากับลูกกระจอก
เฮ้ยหมาตั้งเอามากับลูกกระจอกลูกพี่ผลักเร็วเขา
หน่อยเนี่ยอ่ะผลักให้หน้าปักดินไปเลย
แล้วก็กระชากลูกกูพี่มา
แล้วเข้า husky เพื่อนตามไปติดแล้วเราอยากให้เขาแซงไปจงได้
เป้าหมายของเราไปเท่าไหร่ดี
เอา50 เมตรแรกให้ได้ก่อน husky ค่อยปากดีนะ
ลูกกูพี่ห้ามเหยียบน้ำอีกแล้ว
งั้นแกมาเยือนนี่แล้วข้าว 3 2 1 go shoot
ว้าวเกือบไปแล้วพี่ล็อกหวัดเสียวหมอ
อีกนิดเดียวเท่านั้น husky อีกประมาณ 2.5 มิล 2 เม็ดถั่วเท่านั้น
นินนะลูก
ไอ้
มาดึงแรงไปเหรอ เดี๋ยวหมาเสีย Robux ให้เองพี่ล็อกเขาเนี่ยพี่ล็อกต้องมานี่แน่นอนเย้
อย่าพลาดบ่อยๆนะ husky มันเปลืองกระตัง
มาดึงแรงไปหน่อยอะพี่
ไม่หน่อยหรอกบอกเลยว่าหน้าเลยไปหักปักดินไปเลย
ก็ husky อย่างเราเป็นหมาบ้าพลังอะพี่ล็อกเรากาแรงไม่ถูก
จ้าจ้าจ้า
นี่ไงจะ50 เมตรแล้ว
50 เมตรมันจะมี checkpoint ให้เราไหม husky
นั่นสิพี่ล็อกหมายังไม่เจอ checkpoint ตั้งแต่เล่นมาว้าวลูกกูพี่เราต้องไปตรงนู้นอะ
3 2 1 go shoot
นี่ไงพี่ล็อกเหมือนมันจะมี checkpoint มารีบลากพี่ล็อกมาก่อน
เร็วๆ
ดึงดูดด้วยความแรงสูงสุด นี่ไง checkpoint
ไปต่อเลย husky เป้าหมายต่อไป100เมตร
มันจะถึงเหรอ
ถึงอยู่แล้วเอ้ยตรงนี้มันสั้นไปนี่เลยเราไปแบบทางลัดทางโกง
บางทีทางที่ดีคือทางตรงนะพี่ลูกพี่มาทางนี้เถอะแล้วเอาเบาๆ
ตรงไหนก็ได้วะ
มันก็เบาไปพี่ลูกเบ
ก็แกบอกเบาๆโถเอาใจยากเหลือเกิน
ก็เมื่อกี้มันแรงไปแล้วคราวนี้ก็เบาไปไงพี่ล็อกเป่าแมงสาบยังไม่ปลิวเลย
เอาจริงแล้ว
นี่เดี๋ยวดูหมาจะโชว์ฝีมือการดึงแบบ professional ให้ดู
ขี้โม้ใช่ไหม เฮ้ย ตุ้ยแกดึงยังไงวะ husky ขาจะไปพาดอยู่บนหัวแกแล้วก็ล่วงลงมาตุยเย่เนี่ย อีจ้ะ
ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหมอะพี่ลองมากายกรรมกวางเจากับ husky แล้วก็ฟืบลงไป
ความผิดแกนั่นแหละ husky อย่าพูดมาก
ก็ผิดพี่หรอกไปไหนต่อตรงนี้อะเปล่า
น่าจะต้องตรงนี้แหละ husky
ลูกพี่ทำไมภูเขามันต้องมีหมอกลงด้วยอะ
เฮ้ย
มาต้องเสียตังค์ลากพี่ล็อกขึ้นมาอีกแล้วใช่ไหมอะ
husky ฉันไม่ได้ตั้งใจนิดหน่อย
บอกขอบคุณลูกพี่เดี๋ยวนี้
ขอบคุณครับลูกพี่หมา husky เฮ้ยมันมีน้ำ husky เราห้ามเหยียบเดี๋ยวฉันจะผลักแกไปจ่อหน้าน้ำก่อนผลักเต็มหลอดให้ปอดพัง
จิกหัวพี่ลงมา
ชินละเทนเจนี่ดึงดูดทุกอย่างเข้ามาหาตัวเอง
ว่าตรงนี้กระโดดธรรมดาแบบ easy
ว้าวจะจี5 เมตรแล้ว husky
เฮ้ย
เฮ้ยฉันว่าไม่ใช่ตรงนี้ว่ะมังก็
ตรงนู่นนะปอ
ใช่ husky แต่ว่ามันต้องเล็งมันต้องชูดให้สูงๆมันต้องทำไงวะ
ชูดอะไรมันมีเชือกพี่
อ่ะมันมีเชือกเหรอมีเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ก็ไม่บอก
พี่เราต้องกินบลูเบอร์รี่บำรุงสายตาบ้างนะลูกพี่ผักดีๆนะ
ผักดีอยู่แล้วเราไม่ต้องห่วง
ลูกพี่ผัก AA นะ หมอไม่อยากได้เกรดดีอะหมออยากได้เกรด A
นั่นมุกหรือเปลือกหอย
เฮ้ย97 98 99 100
แล้วไหน checkpoint ของเราวะ
ข้างหน้านั่นไงพี่เรา
ถ้าตกตรงนี้แหละ husky
ตกตรงนี้หมาไม่ทิ้งชุงใหม่แล้วนะ
ไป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 
นี่ไง checkpoint อยู่แค่ตรงนี้เอง
ดูจะก็ไปแล้วเข้า
ดูดลูกกูไปด้วยความแรงสูงสุด
โอ้โห husky ฉันไม่เข้าใจว่าเขาจะทำภาพเบอร์ทำไมวะ
น่าเดี๋ยวพี่ล็อกหมาก็ไม่เข้าใจนี่เลย teleport 100 เมตร
เจ๊
ว้าวลูกพี่มันมีป้ายข่มขู่ด้วย
เฮ้ยโอ้โห much harder challenge awaits you husky บอกว่ามีความท้าทายที่ยากกว่าเดิมรออยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าเลยนะ
ใช่แล้ว
นี่อะไร
กฎฟิสิกส์ไงล่ะ husky
คืออะไรไม่สนใจ
มันจะไปยากอะไรไม่เห็นจะยากเลย husky
ลูกก็ไม่หมอกมันเยอะกว่าเดิมหรือเปล่า
เฮ้ยมันมีอะไรมันมีลงมีแร่ด้วย
เอาไปฟาดหน้าพี่
husky ลักษณะจะเป็นฝุ่น PM 2.5 วันหนาขนาดเนี้ย
ทำไมมันต้องหมอกจางๆและควันอะไรขนาดนี้
นั่นดิจะเพิ่มความยากก็เพิ่มวิธีอื่นไม่ได้เหรอ
นี่ไงมีเชือกการตกด้วยพี่ล็อกผลักมาเร็วเข้า
ไม่ต้องมากันหรอกเพราะเราไม่ตกอยู่แล้ว
แน่ใจเหรอ
แน่ใจแน่ใจดี
เฮ้ยมันจะมันใจแล้วหมาก็ต้องดึงลูกพี่ขึ้นมาใหม่
ใช่แล้ว husky เราเข้า
ไอ้จ้ะ ไอ้จ้ะ ลูกพี่ลงไปอยู่ข้างล่างแล้วหมาดึงขึ้นมาใหม่ดีกว่า เฮ้ยเจ้าเบ
อีกทีนะ husky เอายืนหมิ่นๆแล้วอะ
เฮ้ยจ้า ว้าว
สงสัยเขาไม่ได้ขู่ว่า husky มันยากกว่าเดิมจริงด้วย เออนั่นแหละ husky อีกทีอีกทีทำแบบนี้สัก2ทีก็ขึ้นได้ละ
หอยลุกไปขึ้นมา เฮ้อ
husky หัวฉันฟาดจนลืมชื่อแม่ไปหมดแล้วเนี่ย
2 hours later.
ว้าว4 ปีผ่านไปพี่
กว่าจะได้ husky ติดอยู่ตรงนี้ต้องเป็นชาติ
ลูกพี่มาเหยียบหัวหน่อย หอยจ้า
ดึงดูดจนก็ไปแล้วเข้า
ดึงดูลูกพี่ขึ้นมา
ที่ดูดชานมไข่มุกได้ดูดเก่งๆเลยนะ husky
เจอพี่ล็อกคราวนี้ก็เตือนอะไรอีกแล้ว
Watch your steps now the path เขาเตือนว่าหิมะมันลื่นเพราะ
เฮ้ยหมาไม่เชื่อหรอกพี่
โอ้โห husky ไม่ไปรอฉันบ้างวะ
ไม่เห็นจะลื่นเลยพี่หมา husky อย่างเราเชี่ยวชาญการเดินบนหิมะพี่
นี่ husky เราต้องพิชิต150 เมตรให้ได้โอเคปะ
มาได้ยินเสียงอะไรชุกชิงด้วย
นั่นเด็กเสียงเหมือนมี item ว่ะ
เสียงมันได้ตังค์พี่
อย่าเพิ่งมาหิว item ตอนนี้
ลูกพี่หมานี่ไงปีนเชือกได้
ก่อนจะปีนเชือกอะเหลือกตามามองฉันนิดหนึ่ง
กระชากลูกพี่มาบนนี่
เนื้อตัวช้ำไปหมดแล้วเล่นเกมกับแกเนี่ย
ลูกก็ไม่มาเห็นมีไฮไลท์เลยตรงนั้นด้วย
Use your power to pull the อ๋อ husky แกสามารถใช้พลังพิเศษดึงไอ้แท่นนั้นเข้ามาได้ด้วย
หอย
<laughs> ดึงอะไรของแกวะ husky เข้าไปว้าว
ว้าวสุดยอดไปเลยเห็นไหมเรียกลูกพี่สิจ๊ะทำไมไปไม่ได้
นี่ไง husky อุ๊ย
แป๊บ
husky มันติดอะไรวะ
ลูกพี่ไปไง
งั้นแกมายืนดิอ้าว
เอาใหม่ เฮ้ยจ้ะ ทำไมมาเดินไม่ได้หรือว่าพี่ล็อกไปได้คนเดียว
husky แกต้องกระโดดรัวๆมันมีเทคนิคอยู่
กระโดดลงว้าวจริงด้วย
มันติดอะไรบางอย่างมีพลังงานบางอย่างป้องกันเราอยู่
นี่เลยมาเห็นเชือก
147 118เจ๊เช็คไปเย
เจ๊กูบ้อย
ว้าว
นั่นแหละค่ะทุกคน ถ้าทุกคนชอบอยากให้หมากับลูกพี่มาเล่นกันต่อก็คอมเมนต์บอกกันมาเยอะๆนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วย ลิงก์แบบนี้อยู่ในคำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิม เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
husky มีอะไรจะบอกอ่ะ
หมาก็มีอะไรจะบอกพี่ เว้
เขามีถึง600 เมตรเลยว่ะ husky แล้วเพิ่งมาถึง150
ลูกพี่มาตกไก่มา